ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับประกัน อี พี ที่หก ประกันสุขภาพทำแล้วคุ้มครองทันที ใครบอกคุณแบบนี้คุณปฏิเสธไปเลยนะครับ โกหกทั้งเพ ประกันสุขภาพทุกที่ครับล้วนมีระยะรอคอย คำว่าระยะรอคอยคืออะไร มันเป็นการรอคอยที่เหมือนกับว่าบางโรคเนี่ยมันยังไม่ออกอาการ คุณถึงจำเป็นต้องรอ ส่วนต้องรอกี่วันนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ สามสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ถ้าโรคทั่วไปก็รอ สามสิบ วัน ถ้าโรคแสดงอาการช้าก็ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน พอผ่าน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันไปแล้ว คุณก็เคลมได้ตามปกติไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตาม แต่ที่สำคัญคือก่อนทำประกันคุณต้องบอกข้อความจริงทุกอย่างเกี่ยวกับสุขภาพให้กับบริษัทประกันรับทราบนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณขี้เกียจจำ สมมติว่าเป็นไข้ตัวร้อนปวดท้องอยากไปหาหมอเนี่ย ก็จำแค่ตัวเลข สามสิบ วันก็พอ เพราะโรคทั่วไปพวกเนี้ย สามสิบ วันก็เคลมได้ตามปกติ สนใจทำประกันสุขภาพคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์มาคุยกันได้เลย